สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไง พี่ๆไลน์หาหนูได้เลยนะคะ พี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 ค่ะ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะพี่ องค์แรกนะคะ พี่ขาจะเป็นตะกรุดจ้ะ เป็นตะกรุดพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ ดอกใหญ่อย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ ดอกก็จะประมาณนี้จ้ะ อยู่กลางมือจ้ะ มีรอยจานเล็กๆด้วยจ้ะพี่นะคะ เขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่นะคะ หนูเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะ ดอกนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ ดอกนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาท ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจาก 0840659180 จ้ะนะคะ เป็นตะกรุดเก่าๆนะคะ พี่ขาดอกประมาณฝ่ามือนะจ๊ะพี่นะคะ วางบนฝ่ามือให้ดูนะคะ พี่เนี่ยค่ะ อันนี้วัดจากตรงนิ้วกลางจ้ะพี่ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้จ้ะ จะอยู่ที่ประมาณนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ จะมีรูตรงกลาง เก่าๆอย่างนี้จ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นชะมดของหลวงพ่อพินะจ้ะ 1,000 บาทเหมือนกันจ้ะ ตรงปลายจะมีตะกรุด2ดอกจ้ะ ตรงปลายจะมีตะกรุด2ดอกนะคะ พี่แล้วก็มีรอยจานนะคะ พี่แล้วจะมี เพชรเม็ดโตๆแดงๆจ้ะ เป็นของหลวงพ่อพินะนะจ๊ะพี่เขาเรียกชะมดใช่ไหมเนี่ยค่ะ อันนี้ขอไปที่ 1,000 บาทจ้ะ หัวชะมดหลวงพ่อพีนะจ้ะ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าหัวชะมดหลวงพ่อพีนะจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นม้าเสพนางจ้ะครูบาวังจ้ะ600 บาทจ้ะ มาในกรอบอย่างนี้จ้ะพี่ตามภาพค่ะ ขอไว้ที่ 600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าม้าเสพนางครูบาวังจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นช่อจ้ะพี่เป็นช่อพ่อพรมจ้ะ800 บาทจ้ะ ไม่ใช่พ่อพรมจ้ะพี่พูดผิดจ้ะเป็นช่อพ่อกลวยจ้ะพี่ 1 2 3 4 5 9 องค์จ้ะ ช่อพ่อกลวยนี้มี 9 องค์นะคะ พี่ตามภาพนะคะ ตามภาพจ้ะ800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นช่อหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นช่อหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าหนูขอไว้ที่ 800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะพี่ สนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไง พี่แอดไลน์หาหนูจ้ะพี่ 0840659180 จ้ะ เป็นช่อหลวงพ่อกลวย 9 องค์นะคะ พี่ขอไว้ที่ 800 บาทปลายทาง 50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะ ตรงปลายจะมีตะกรุด3ดอก ตรงปลายจะมีตะกรุด3ดอกสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ แล้วก็มีรอยจานจ้ะ แล้วก็มีรอยจานอย่างนี้จ้ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะ เล่มนี้ 1,500 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ตรงปลายจะมีตะกรุด3ดอก ตรงปลายจะมีตะกรุด3ดอกจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทจ้ะมีดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะ เล่มนี้สวยงามมากจ้ะพี่นะคะมีตะกรุด3ดอก 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่เขาบอกว่าเป็นเนื้อดินนะจ๊ะ ปิดตาเนื้อเป็นนี้เนื้อดินจ้ะพี่600 บาทจ้ะ ปิดตาเนื้อดินนี่ขอไว้ที่600 บาท600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นพระปิดตาเนื้อดินจ้ะ เนี่ยค่ะตามภาพค่ะ600 บาทจ้ะพี่ปลายทาง50 บาทจ้าส่วนอันนี้จะเป็น รูปหล่อพระพุทธชินราชจ้ะ ได้มาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ นะคะ เป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชเอนโดจีนพิมพ์แต่งเป็นเนื้อกระไหล่ทองจ้ะ 1,500 บาทจ้ะพี่องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่ เป็นเนื้อกระไหล่ทองเป็นองค์สีทองอย่างนี้เลยนะคะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะได้มาแบบกล่องอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะ ชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่ง 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ 0840659180 จ้ะ ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้เนี่ยหนูได้มาแบบนี้เลยจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะเป็นตลับสีผึ้ง พ่อทาบ ตลับยาหม่องตาต้วยทอง เนี่ยจ้ะ พร้อมใบเลยจ้ะพี่พร้อมใบจ้ะ ขนาดชายหง่อยยังมีเมีย ได้6 คนนะคะพี่ เราคนธรรมดาต้องมีกว่า6 คนจ้ะพี่นะคะ เป็นสีผึ้งพ่อทาบจ้ะพี่เป็นสีผึ้งหลวงพ่อทาบนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสีผึ้งหลวงพ่อทาบจ้ะพี่จ๋านะคะ สีผึ้งหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะคะพี่นะคะ ได้ไปอย่างนี้นะคะพี่พร้อมใบเลยค่ะพี่600 บาทจ้ะ ส่วนเล่มนี้จ้ะ เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมเป็นงานะคะพี่เป็นงาค่ะ 1,500 บาทจ้ะประมาณนี้จ้ะพี่ นิ้วชี้ได้อยู่ประมาณนิ้วชี้นะคะ เป็นงานะคะพี่เป็นงาค่ะพี่เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะ 1,500 บาทจ้ะนะคะ สภาพมีดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจะพี่ 0840659180 นะคะคุณลูกค้าขานะคะ เป็นด้ามงานะคะพี่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้าส่วนองค์นี้จ้ะสมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่สวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่600 บาทจ้ะสมเด็จองค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สมเด็จเก่าไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะพี่ มาอย่างนี้นะคะพี่มากรอบพลาสติก600 บาทจ้ะ มองยากนิดนึงนะคะพี่เพราะว่าพระอยู่ในกรอบพลาสติกแล้วก็เป็นเนื้ออย่างนี้จ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นสมเด็จอย่างนี้นะจ๊ะพี่2องค์จ้ะ600 บาทจ้ะ นะคะพี่เป็นสมเด็จ2องค์อย่างนี้จ้ะ ด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่ทิมอย่างนี้นะจ๊ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นสมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่ ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ สมเด็จแหวกม่านนี้600 บาทนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่พระที่อยู่ในพลาสติกจะมองยากจริงๆจ้ะพี่สนใจแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจาก 0840659180จ้ะ600 บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นไก่พ่อสอจ้ะ600 บาทจ้ะพี่ ไก่หลวงพ่อสอนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปกค่ะพี่ขาปก3องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เขียนว่าปกปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่ด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะมี3องค์ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ สวยงามมากจ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเขาบอกว่ารุ่นลอยน้ำจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงปู่ทวดรุ่นลอยน้ำจ้ะนะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะพี่500 บาทจ้ะนะคะ เป็นพระกิ่งเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้าองค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่มีรอยจานนะคะขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะ นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมจ้ะพี่นะคะ500 บาทเหมือนกันจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะคะพี่ถ้าจะปิดบอกว่าเป็นพิมพ์สองหน้านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นปิดตาหลังแบบจ้ะพี่นะคะ พ่อแก้ววัดเครือวันจะมีตะกรุดอยู่3จุด600 บาทจ้ะนะคะ สวยงามมากจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตายันยุ่งจ้ะพี่ ปิดตายันยุ่งนี่ขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันนะจ๊ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญพระครูอะไรเนี่ย พระครูอะไรไม่ทราบค่ะพี่500 บาทพอจ้ะ นะคะด้านหลังจะเป็นยันสี่เหลี่ยมอย่างนี้จ้ะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุข500 บาทจ้ะมีตะกรุดด้วย1ดอกดอกเล็กไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากจ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้า องค์นี้สมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะ สมเด็จเก่าๆไม่ทราบที่ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จ้าเป็นปิดตาปู่นาคจ้ะพี่500 บาทเหมือนกันจ้ะ ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปจ้ะ500 บาทพอจ้ะ รูปหล่อโบราณพ่อไปจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะคุณลูกค้าขา ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะ600 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600 บาทจะมีตรงนี้นิดนึงนะคะพี่แจ้งให้คุณลูกค้าทราบก่อนนะจ๊ะเพราะว่าส่วนตัวแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาทีหลังนะจ๊ะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่อท่านฉุยจ้ะพี่600 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อท่านฉุยจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ตามภาพเลยค่ะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะคุณลูกค้าขานะคะเหรียญพระพุทธชินราช500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ยไม่ทราบที่จ้ะพี่นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อจงจ้ะพี่500 บาทจ้ะ เหรียญพ่อจงหนูขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญปูหมุนจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ เหรียญปูหมุนนี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะ เหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่จ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อผา พ่ออะไรเนาะ พ่อพรมจ้ะขอโทษจ้ะ เป็นเหรียญพ่อพรมจ้ะพี่500 บาทจ้ะตามสภาพจ้ะพี่ พ่อพรม500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญพ่อพรมจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่500 บาทเหมือนกันจ้ะ ซุ้มกอองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะคุณลูกค้าขา โอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากลูกค้ากดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ